Channel ของ Nathamon Horo ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับใครบ้าง คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ก็อยากให้เปิดข้ามเปิดผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ไม่อยากให้ได้รับเอาพลังงานที่ไม่ดีแบบนี้กลับไปเนาะ การอ่านแบบนี้นะคะจะเป็นการอ่านแบบ general reading ค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีทั้งตรงบ้างและไม่ตรงกันบ้างแตกต่างกันไปนะคะ เรื่องราวเหล่านั้นอาจจะสลับกันอาจจะเป็นตัวเขาอาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับในเรื่องของแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่กำลังมีประเด็นปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ชาววันพฤหัสเดือนนี้เนี่ยมันเป็นไปได้นะที่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคุณนั้นเนี่ยจะวนๆเวียนๆอยู่กับในเรื่องของการงานการเงินนะในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะเน้นไปเรื่องของทำมาหากินมากกว่าสำหรับชาววันพฤหัสนะ มันเป็นไปได้นะคะว่าคุณนั้นเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่มาจากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้คุณนั้นเนี่ยมีจุดที่จะโฟกัสในชีวิตในอนาคตของคุณนะชาววันพฤหัสนะคะมาจากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ก็คือคุณคิดที่อยากจะมีเงินมีทองอยากจะมีทรัพย์สินอยากจะมีข้าวของเงินทองอยากจะมีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตซึ่งสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ แรงผลักดันที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยฝ่าฟันอุปสรรคและทำให้คุณนั้นเนี่ยโฟกัสกับในเรื่องของงานก็คือในเรื่องของความรักในเรื่องของคนรักคู่ครองในเรื่องของจิตใจของคุณนะที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยโฟกัสในเรื่องของเงินของงานคือเรียกว่าความรักเป็นแรงผลักดันให้คุณนั้นเนี่ยสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยชาววันพฤหัสนะมันเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้ ถ้าใครนะคะที่ มีปัญหาจบหรือเลิกลากับแฟนเก่ามา มันเป็นไปได้ว่ามีแนวโน้มที่ว่า มันจะทำให้คุณนั้นเนี่ยเรื่องงานของคุณมันหยุดชะงัก จากการที่คุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนกับในเรื่องของการของงานมากกว่าก็กลายเป็นว่าเรื่องงานคุณหยุดชะงักไปหมดนะคะสำหรับชาววันพฤหัสคือเอาง่ายๆว่าเหมือนพอใจคุณเสียแล้วแบบเรื่องงานคุณชะงักไปหมดเลย ไม่ได้ชะงักเพราะอะไรนะชะงักเพราะว่าการที่คุณนั้นเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ต้องการอะไรแล้วอยากจะอยู่เป็น hermit อยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวอยากจะปลีกวิเวกไม่อยากจะสนใจใครแล้วอยากจะแบบนิ่งพักห่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ยังรอคอยคนเก่าๆในอดีตของคุณนะคะมันเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาววันพฤหัสเนี่ยจะโฟกัสในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความก้าวหน้าต่อสู้ดิ้นรนต่อให้มีอะไรมา พังในเรื่องของงานเนี่ยคุณก็พร้อมที่ต่อสู้ดิ้นรนพร้อมที่จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะคะรวมถึงในเรื่องความรักเองคุณก็แบบต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่างเพื่อในความรักที่ดีในอนาคตแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนในความรักที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเป็นคุณนะที่กำลังรอคอยคนรักเก่ารอคอยเรื่องเก่าๆในอดีตคือ ชาววันพฤหัสนะตอนเนี้ย ใครที่เพิ่งจบเพิ่งเลิกลากับแฟนเก่าไปเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าการงานจิตใจการต่อสู้เรื่องหน้าที่การงานมันค่อนข้างที่จะหยุดชะงัก เพราะว่ามีในเรื่องของความคิดความวิตกกังวลเกี่ยวกับเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับกับคนรักเก่านะ กินไม่ได้นอนไม่หลับกับคนเก่าๆในอดีตเครียดรอคอยความรักเก่ารอคอยสิ่งเก่าที่จะมาปลดปล่อยรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างแต่ถามว่า มีโอกาสที่จะกลับมาไหมมันโอกาสมันค่อนข้างยากนะคะนะรอคอยความรักที่ดีเป็นไปได้ว่าชาววันพฤหัสอาจจะมีการที่โหยหาความรักที่ดีโหยหาสิ่งที่ดีในชีวิตของคุณโหยหาความรักโหยหาความรักความสุขโหยหาความรักที่มันเป็นสองถ้วยที่มันมีความอิ่มเอิบใจถามว่ามีในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลเครียดวิตกกังวลจนบางคนนี่คือแบบเหมือนไม่สนใจกับอะไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์แล้วนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ไหมมีโอกาสที่จะเจอคนเข้ามาใหม่ในชีวิตนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้ช่วงเดือนนี้แต่มันก็เป็นไปได้ว่า เจอไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะจิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนในอุดมคติของคุณเป็นคนนี้ที่คุณใฝ่ฝันทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วและสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ยังไม่ทิ้ง จากในเรื่องความรักเก่าๆจากในเรื่องอดีตเก่าๆมันทำให้คุณยังวนอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ แนวโน้มสรุปความรักความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนสิงหาคมนะคะ เอาใจช่วยมากๆเหมือนกำลังใจไม่มีให้ก้าวต่อไป ใครที่กำลังมีประเด็นปัญหาหรือกำลังใกล้จะเลิกลานะคะจะบอกว่าคู่กรณีของคุณเนี่ยด้วยความที่ว่า อันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วนะ คือใครที่จะเจอในลักษณะคู่กรณีของคุณเนี่ยถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาเป็น แบบเนี้ย ไม่ได้สนใจหรือห่างๆหายๆแล้วแต่อารมณ์เขามีความคิดหรือคำพูดว่าอยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวอยากจะมีโลกส่วนตัวอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากจะต้องการอะไรไม่อยากจะต้องการใครนะ ตัวคุณเองนะคะก็พยายามที่จะหาคำพูดทุกสิ่งทุกอย่างมาประคับประคองนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดคนหนึ่งคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งคนหนึ่งแต่จิตใจในเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เหน็ดเหนื่อยสักนิดนึงนะคะแต่ถามว่า พยายามไหมพยายามมากๆแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความรักมันยังไม่แน่ไม่นอนเลยใครที่เจอกับสถานการณ์อย่างเงี้ยมันมีโอกาสนะที่ว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะมีใครเข้ามาแทรกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่ถามว่ามันมาแทรกแล้วมันก็ยังแบบลังเลกันอยู่ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ขาดแต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีปัญหาเปราะบางสักนิดนึงเพราะว่า อารมณ์มันก็ยังแบบ ฉุนเฉียวกันอยู่อะนะยังมีอารมณ์ฉุนเฉียวยังมีแบบปัญหายังไงแบบนั้นอยู่นะยังไงเอาใจช่วยมากๆสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ก็ คิดว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งอะคุณเป็นคนที่ เก่งขนาดเนี้ยอดทนดิ้นรนต่อสู้อย่าปล่อยให้ในเรื่องของความรักอย่าปล่อยให้ในคุณนั้นเนี่ย เสียกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เอาใจช่วยมากๆนะคะสำหรับชาววันพฤหัสประจำเดือนสิงหาคมสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อกันได้ที่แฟนเพจของ Nathamon Horo หรือจะเป็นช่อง Channel ของ Nathamon Horo ค่ะหรือจะเป็น Line ID นะคะ @nathamon.horo ค่ะนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะขอบคุณค่ะ